เดี๋ยวเอาเลขอันย่าตะเคียนอันที่อยู่อุดรก่อนเนาะจ้าเนาะ ที่มาถูก5 เดือนถูกทุกงวด10 กว่างวดเลี้ยงกัน ลูกได้บอกยายอันนั้นว่า เจ้าซื้อซะแม่มันถือตัวใดย่านเพิ่น้
โอ ยมาพร้อมเสียงลมพี่น้อง
มาเฮ็ดเจ็บเฮ็ดป่วยว่าซั่น
มาพร้อมปู่พร้อมย่าอีหลีตัวนี้
บัดที่นี่ก็เลยเอาเบิกทรัพย์ไปขอเนาะมื้อนั้นก็ มีปาฏิหาริย์ สาธุเด้อหันมาถือไกถือได้เลขธูปหันบ่ถือโลกบอกเด้อเลขธูปแค่มีตัวเลขว่าซั่นเลื่อนตาขึ้นเห็นอัน สบายสีชมพูเห็นเครื่องหลังไฟเขาหลังต้นไม้แม่
เพิ่นมานำตัวนี้
ต้นไม้หญ้าตะเคียนน่ะแม่
กลางวันแสกๆนี่บ่
ก็เลยว่าอันผู้ใดคือสิฮู้ว่าเฮาขอเลขเขาเจ้ามาเบิ่งเลขบ่ว่าซั่นบ่ได้คิดว่าผีบ่ได้คิดว่าหยังเด้ บาดเขาเจ้าเลยว่ามันบ่มีไผได้อีหลาว่าซั่นเลยย่างไปทางหลังมันละบ่มีผู้ใดอีหลี เลยว่าสาธุเด้อคันออก859สิตั้งศาลให้ใหม่เพราะเพิ่นอยากย้ายออกจากโรงเรียนศาลอยู่ในโรงเรียนเพิ่นอยากย้ายออกมาทางหน้าว่าซั่น ป่านนี้ก็เลย